ที่นี่เชียงใหม่ เมืองแห่งอารยธรรม เมืองแห่งต้นกำเนิดความศิวิไลซ์และอีกหนึ่งสีสันของเมืองไทยที่หลายคนอยากออกไปสัมผัส จะรออะไรล่ะคะ หากว่าคุณคือคนรุ่นใหม่ที่คลั่งไคล้ในความทันสมัย ความเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบ slow life ที่ไม่วุ่นวายและผ่อนคลาย หรือถ้าคุณหลงไหลในความหรูหราแบบ Exclusive ที่เป็นส่วนตัวก็ทำได้ ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราก็พร้อมจะดูแลและต้อนรับคุณ
ร้านนี้เก๋ อืม ลำขนาดเจ้า
แล้วพบกันที่เชียงใหม่นะคะ